โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคมาท่านผู้ชมมาอีกกับที่หน้าเกมของ Sweet Bonanza ท่านผู้ชมอยู่ในค่ายปกตินะท่านผู้ชม โอเค มาท่านผู้ชม เจ็ดสิบห้าเค วันนี้ท่านผู้ชม สามหมื่นหกพัน คงไม่รอดท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม ยี่สิบสี่เค จัดไปก่อนเลยนะกันท่านผู้ชมแบบง่ายๆแบบไหวพริ้วไหวพริ้วโอเคสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ฝากกดติดตาม กันด้วยโอเคท่านผู้ชมจัดไปอย่าให้เสียท่านผู้ชมมา คูณไปเลยคูณไปให้หมดท่านผู้ชมโอเค จัดไปท่านผู้ชม เท่าไหร่ คูณสามไปท่านผู้ชมกินเต็มเต็มละ ห้ารอบท่านผู้ชมโอเค มาคูณคูณ เก็บไปก่อน ทั้งหมด ยี่สิบสี่เค อุ้ยคูณห้าสิบเสียดายกินอย่างน้อยเลยท่านผู้ชมแต่ได้คูณห้าสิบอะ ถึงจะเมกาเดี๋ยวมันน้อยไงสำหรับแอดท่านผู้ชมคือมันแบบมันพร้อมเจ็บอะมันเจ็บได้เลยอะท่านผู้ชม โอเค โอ้โหโคตรเจ็บเจ็บจริงๆเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยท่านผู้ชม โอเคมาท่านผู้ชม ค่อยๆไหลไปเนาะ มาเพื่อนอุ้ยกินไหลเข้าฟรีเกมไปเลยเพื่อนจริงๆอ่ะควรนะ ก็คือแบบว่าไหลไปเลยไม่ต้องรอช้าละ อย่างน้อยแอดพร้อมสู้ไง อยู่กับแอดไม่ต้องคุยอะไรเยอะแยะนะผู้ชม แอดพร้อมรบเสมอถ้าเธอต้องการนะผู้ชม โอเค จัดไป มาเพื่อน โอเค โอเคนะผู้ชมได้ของฟรี ดูดิ ทุนมา ห้าเค ดู ของฟรีจะได้สักเท่าไหร่เชียวอ่ะ จริงๆของฟรีอ่ะ อุ้ยคูณยี่สิบห้าก็ลงนะผู้ชม โอเค จัดไป กินให้เต็มๆแล้วหยุดที่แอดพี ไหลให้มันเยอะ อื้อหือไม่มีอะไรกินเลยท่านผู้ชม โอ้โห ได้แค่สิบเจ็ดโอเค งั้นก็ต้องเอาให้หมดไปให้สุด เล่นกับแอดขออย่างนี้แล้วกัน ก็คือกินทิ้งเลยอะปล่อยให้มันไหลบรรเลงมันวันนี้มันต้องบรรเลงนะท่านผู้ชม เล่นกับแอดขอบรรเลงหน่อยละกันนะ โอเค มาเพื่อน กำไรก็ต้องมา มันต้องมีแหละ โอเค คูณไปก่อน อุ้ย องุ่นมันเหลือแค่ดอกเดียว ทำไมมันไม่กินให้วะ โอเค คูณยี่สิบสี่ไป ซื้อไปหกสิบเค ได้กลับมาเท่าไหร่ น่าจะเจ็บอะ อ่ะ ไปต่อกับเกมอื่นแล้วกันนะผู้ชม อืม นั่นแหละ เจ็บแน่นอน ดูก็รู้เลย สี่สิบห้านะผู้ชม ถ้ายิ่งเล่นกับมันเดี๋ยวมันยิ่งเอาเรานะ